หลังจากพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงธรรมต่อเนื่องให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งสี่ที่เหลือ พระธรรมจักรได้หมุนแล้ว และธรรมที่ทรงแสดงต่อมาคือ อนัตตลักขณสูตร เมื่อพระองค์ตรัสว่า รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็ไม่ใช่ตัวตน จิตของเหล่าปัญจวัคคีย์ก็ค่อยๆคลายจากความยึดมั่น ถือมั่น จนกระทั่งบรรลุอรหันตผลโดยพร้อมเพรียงกันทั้งห้ารูป นั่นคือจุดกำเนิดของพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า จงเป็นภิกษุเถิด ธรรมะเราแสดงดีแล้ว และได้บวชให้พวกเขาด้วย เอหิภิกขุอุปสัมปทา โดยไม่มีพิธีกรรมใดๆ นอกจากการเข้าถึงธรรม พระรัตนตรัยจึงเกิดขึ้นสมบูรณ์ในโลก พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์